สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของคำสาปของเขมรเริ่มทำงาน ผู้นำเขมรถึงคราวเคราะห์ จะหายออกจากแผนที่ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปของเขมรหรือคำสาปวรมัน เป็นความเชื่อและตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานในกัมพูชา และเป็นที่กล่าวถึงในวงกว้าง โดยมีหลายกระแสครับ แต่มีการอ้างถึงอย่างละเอียด มักจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจารึกคำสาปแช่งจากกษัตริย์ในอดีต ซึ่งส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง หรือพระเจ้าชัยวรมัน ซึ่งอาจจะมีหลายองค์ เนื่องจากเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและมีการตีความหมายที่หลากหลาย จึงขอสรุปเป็นประเด็นหลักๆที่ปรากฏในตำนานและตามคำกล่าวอ้างดังนี้ 1. ที่มาของคำสาป ที่มาของคำสาปนี้อ้างอิงมาจากตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและแตงหวาน เป็นตำนานที่ถูกอ้างถึงบ่อยที่สุดในเรื่องของคำสาปของเขมร โดยมีใจความสำคัญเกี่ยวกับความขัดแย้งในราชสำนักและผู้ทรยศ กษัตริย์ผู้สาปมักกล่าวถึงพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งของราชราวพุทธศักราช 1545 หรือบางครั้งอ้างถึงกษัตริย์คนอื่นในยุคอาณาจักรขอมเมืองพระนคร ผู้ถูกสาปมักจะหมายถึงนายแตงหวาน หรือพระแตงหวาน ซึ่งเป็นทาสหรือสามัญชนที่ก่อกบฏ และก็ล้มล้างราชวงศ์แย่งชิงบัลลังก์ได้สำเร็จในบางตำนาน รวมถึงลูกหลานของผู้ทรยศและผู้ที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรขอมและกัมพูชา จากจารึกคำสาปมีการอ้างถึงว่ามีการสลักคำสาปแช่งเหล่านี้ไว้บนศิลาจารึกหรือปราสาท เช่น ปราสาทตาเมืองธม โดยกษัตริย์ผู้ที่ถูกทรยศหรือผู้ที่ต้องการปกป้องอาณาจักร เนื้อหาของคำสาปโดยสรุปคำสาปเหล่านั้น มักจะแช่งให้ผู้ที่ทรยศต่อราชวงศ์ และผู้ที่คิดคดคิดไม่ซื่อต่อราชอาณาจักร ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้ายต่างๆอย่างต่อเนื่องและยาวนานเช่น ความพินาศ ความพินาศของตระกูลและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป การยึดครองถูกต่างชาติยึดครอง ความไม่เจริญก็มีการสาปว่าประเทศชาติไม่พัฒนา ไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง ความขัดแย้งและก็สงคราม ให้เผชิญกับความวุ่นวายสงครามกลางเมือง ภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความพ่ายแพ้ ไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของผู้สาปได้ หรือพ่ายแพ้ต่อศัตรูเช่นสยามและประเทศในทุกๆด้าน ตกนรกมหาโกฏมีการอ้างถึงการแช่งให้ตก นรกมหาโกฏหรือได้รับผลกรรมชั่วนิรันดร สองคำสาปแช่งที่เกี่ยวข้องกับปราสาทเช่นปราสาทตามืนธม เป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์และคำสาปที่สลักไว้ เพื่อปกป้องทรัพย์สินสมบัติ หรือความศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทของโบราณ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา วัตถุประสงค์ สาปแช่งผู้ที่ทำลายปราสาท ขโมยทรัพย์สมบัติหรือลุกลานอาณาเขตของศาสนสถาน เนื้อหาก็คือผู้ที่ละเมิดจะได้รับภัยพิบัติและตกนรกชั่วนิรันดร์เป็นต้น ประการที่3ก็คือผลของคำสาปที่ถูกอ้างถึงในปัจจุบัน ผู้ที่เชื่อในตำนานนี้มักจะอ้างว่าผลของคำสาปดังกล่าว ได้ปรากฏให้เห็นในประวัติศาสตร์ และสถานการณ์ปัจจุบันของกัมพูชาเช่น ความไม่สงบสงครามกลางเมือง การปกครองโดยต่างชาติ การล่าอาณานิคมความวุ่นวายทางการเมือง ความยากจนความไม่พัฒนา การที่ประเทศยังคงประสบปัญหาความยากจน และการพัฒนาที่ล่าช้า การสูญเสียดินแดนอำนาจ การเผชิญหน้ากับประเทศเพื่อนบ้านและการเสียปราสาทและดินแดน โศกนาฏกรรมเขมรแดง บางความเชื่อตีความเหตุการณ์เขมรแดง ซึ่งมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนชั้นปัญญาชน และผู้คนจำนวนมากว่าเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของคำสาป ข้อควรทราบก็คือเป็นความเชื่อและตำนาน เป็นเรื่องราวคำสาปของเขมร นี่เป็นส่วนหนึ่งของตำนานและความเชื่อพื้นบ้าน ทางการเมืองที่สืบทอดกันมา การตีความและรายละเอียดอาจจะแตกต่างกันออกไปตามแหล่งข้อมูล แล้วก็มุมมอง การวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์ ในทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีคำสาปแช่งในจารึกโบราณของอาณาจักรขอมมีอยู่จริง โดยส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์ เพื่อปกป้องทรัพย์สินของศาสนา คุ้มครองผู้ทำความดี และสาปแช่งผู้ที่มาทำลาย หรือลบหลู่ศาสนสถาน ทรัพย์สินเหล่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของอาณาจักรในยุคโบราณ แต่การเชื่อมโยงคำสาปเหล่านั้นกับชะตากรรมของประเทศในปัจจุบัน เป็นเรื่องของการตีความตามความเชื่อ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเจาะจง จะต้องศึกษาในเรื่องของศิลาจารึกสุริยะวรมันที่หนึ่ง หรือคำสาปชัยวรมัน ซึ่งเป็นหัวข้อหลักที่กล่าวถึง ย้อนตำนานคำสาปชัยวรมัน ยิ่งฟังยิ่งขนลุกตรงหลายข้อเลย ย้อนคำทำนายคำสาปชัยวรมันที่หลอกหลอนชาวกัมพูชามาจนถึงทุกวันนี้ ขนลุกต้นปี 68 ได้มีการทำพิธีถอนคำสาป แต่โดนฟ้าผ่าเสียชีวิตสามศพ ด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังตึงเครียด ทำให้หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าการปะทะกันครั้งนี้ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ไทยจะชนะการศึก หรือเป็นไปได้หรือไม่ที่กัมพูชาจะเป็นฝ่ายประกาศชัยชนะ และจากการประเมินสถานการณ์นั้น ต้องยอมรับจริงๆว่า กัมพูชาไม่มีทางที่จะชนะไทยได้เลย ทั้งในด้านอาวุธกำลังรบและประวัติศาสตร์ วันนี้ทางช่องของดีอีสานจะพาย้อนรอยสำหรับความมั่นใจว่า กัมพูชาไม่มีทางชนะไทยอย่างแน่นอน เพราะหากว่ากันตามความเชื่อ คนโบราณที่ได้เอ่ยคำสาปแช่งไว้ด้วยความโกรธแค้น มักจะส่งผลทำให้คำสาปแช่งนั้นวิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่น คำสาปของพระเจ้าชัยวรมัน คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่ทรงเอ่ยปากสาปแช่งผู้ที่ทำลายอาณาจักรของพระองค์ ทำให้เกิดความเสื่อมถอยและความแตกแยก ซึ่งคำสาปนี้ถูกสลักอยู่ที่จารึกหรือศิลาจารึก ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเด็น คือคำสาปในศิลาจารึกที่มักถูกอ้างถึง เป็นศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งจารึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช 1563 ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งครองราชย์ พ.ศ. 1545 ถึง 1593 ไม่ใช่พระเจ้าชัยวรมัน ทั้งนี้หากสันนิษฐานจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะมีการตีความหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อน เกี่ยวกับคำสาปชัยวรมันและสุริยวรมัน ซึ่งปรากฏในศิลาจารึกปราสาทตาเมือนธม ซึ่งระบุถึงการบริหารจัดการและการถวายทรัพย์สินแด่เทวสถาน โดยคำสาปมีจุดมุ่งหมาย เพื่อปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการถูกทำลายเท่านั้น สำหรับคำสาปชัยวรมัน เป็นตำนานเรื่องเล่าตามความเชื่อ ที่ไม่ปรากฏหลักฐานทางการว่าด้วยคำสาปขอมโบราณ ที่ยังคงสะท้อนแนวคิดความเชื่อนี้ สืบต่อมาถึงชาวกัมพูชาบางกลุ่ม บางยุคและยุคปัจจุบัน ซึ่งความเชื่อนี้เล่าถึงเมื่อประมาณ 700 ปีในช่วงกลางราชวงศ์พระนคร อาณาจักรขอมโบราณนี่มีสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 หรือพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวร เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเชื้อสายสุริยวรมัน ซึ่งเป็นผู้สืบสันติวงศ์จากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้ที่รวบรวมอาณาจักรอย่างมั่นคง พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติจากปีพุทธศักราช 1870 ถึง 1879 ถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าแตงหวาน ชายที่รวบรวมกบฏชาวบ้านเข้ายึดอำนาจ และตั้งตนเป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ในนาม พระเจ้าสมเด็จพระองค์ชัย พระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองพระนครหลวงกัมพูชา ก่อนจะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งที่ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 1545 ถึง 1593 หรือประมาณ 1,500 ปีก่อน ได้สร้างคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึกว่า ผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกล้างฆ่าเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเชื่อกันว่า คำสาปนี้ถูกเชื่อว่าเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่แตงหวาน ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์ และหลังจากนั้นประวัติศาสตร์กัมพูชา ก็ดูเหมือนตกอยู่ในวงจรคำสาปตลอดมา ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งว่ากันว่า คำสาปของชัยวรมันมีทั้งหมดอยู่ 7 ข้อ ได้แก่ ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นโดยลูกหลานของวรมัน ผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ ถูกสยามและฝรั่งเศสปกครอง ผู้ถูกสาปจะเข่นฆ่าล้างเผาผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง ผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสผู้อื่นตลอดไป ผู้ถูกสาปจะต้องเผชิญกับหายนะ และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของชัยวรมัน ผู้ถูกสาปจะล้าหลัง ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา อย่างไรก็ตามสำหรับคำสาปชัยวรมัน เป็นเรื่องเล่าแบบตำนานตามความเชื่อ ที่ มีการระบุแต่บุคคลจะมอง เรื่องไม่มีหลักฐานทางรัฐบาลกัมพูชาหรือนักวิชาการ ก็ ยังแสดงให้เห็นว่า ความเชื่อนั้นคงมีอยู่ในหมู่ชาวกัมพูชาบางกลุ่ม โดยเฉพาะหากเชื่อมโยงเหตุการณ์ ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ที่มีพิธีลึกลับกลางปราสาทนครวัด ที่ถูกอ้างว่าเป็นพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน ในพิธีกรรมดังกล่าวมีคนแต่งดำ8 คนเป็นตัวแทนทิศทำพิธีกรรมซับซ้อน โดยรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องสังเวย และ วัตถุประกอบพิธีมากมายทว่าในวันที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 ได้เกิดฟ้าผ่าลงกลางปราสาทนครวัด ทำให้มีผู้เสียชีวิต3 ราย และบาดเจ็บอีกกว่า 30 ราย โดยผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา จนมีการล่ำลือว่าเป็นอาถรรพ์จากคำสาป แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งกัมพูชาว่า เหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหรือไม่ หรือคนในงานได้ออกมาเล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม หากสังเกตจากคำสาปชัยวรมัน อาจจะมองได้ว่าหลายข้อล้วนตรงกับข้อเท็จจริงในปัจจุบัน เพราะตอนนี้เขมรก็ยังไม่พัฒนาใดๆให้ตามทันโลกสมัยล้าหลัง จนโดนหลายชาติในยุโรปถึงขั้นไม่คบค้าสมาคมด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ